ส่องโปรเด็ด Lazada เก้าเดือนเก้า Big band Sale กับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ผมมี Voucher ส่วนลดจาก Lazada มาแจกนะครับสำหรับคนที่ซื้อสินค้าที่ Lazada วันที่ เก้า เดือน เก้า นี้เท่านั้นครับ ซื้อทุก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ครั้งครับ แต่เฉพาะ สี่สิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดส่วนลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ ขอบคุณครับ ส่องโปรเด็ด Lazada เก้าเดือนเก้า Big band Sale กับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาส่องโปรเด็ด Lazada เก้าเดือนเก้า Big band Sale กับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับ เรียกว่าเป็น Smartphone ที่หลายๆคนรอที่จะจัดกันอยู่เลยใช่ไหมครับ กับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ที่มีสเปคแบบครบเครื่อง เน้นเรื่องแบตเตอรี่จัดหนักถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับกับราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่สำหรับใครที่ช็อปในวันที่ เก้า เดือน เก้า กับแอป Lazada จะมีโปรพิเศษในราคาเพียงหมื่นนิดๆเท่านั้นครับ ที่ผมส่องมาเรียกว่า หนึ่งหมื่น กับอีกไม่ถึงพันนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้ในวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ หน้าจอแสดงผล Super AMOLED Plus Infinity O Display ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ Octa Core ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ สองจุดห้า ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Wide Angle ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ Depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ สีดำและสีขาวครับ ให้แบตเตอรี่จัดหนักถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ Super Fast Charge อีกด้วยครับ เอาละครับ สเปคครบเครื่องแบบจัดหนักขนาดนี้พลาดโปรคงเสียใจแย่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปจัดกันนะครับ